โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้กลับมากับช่อง song jirapat นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราเล่น World 4ไปครั้งที่แล้ว ซึ่งก็นานอยู่ประมาณไม่แน่ใจว่า1เดือนหรือเปล่า ก็กลับมาเล่น World 5ต่อนะเพื่อนๆโอเค ไป โอเค ไม่แน่ใจว่า World 5จะยากหรือเปล่า แต่ก็รอดูนะ โอเค ไปกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเล่น โอ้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  โอเค ตายแต่แรกเยี่ยมเลย มานะเพื่อนๆ กระโดดไปกระโดดไป ไปโอเค รอดแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ด่านที่4แล้วนะ ตอนนี้ก็กระโดด แล้วก็กระโดดอีกที่ แล้วก็ไป มาถึงด่านที่10แล้ว ยังชิวๆอยู่นะครับ โอเค โอเค อ้าว ปื้อข้ามไปเลย โอเค โอเค บิน ปื้อ ปื้อ เย่รอดแล้ว อู้เกือบ โอเค เมื่อกี้เกือบของแท้ บินไป ปื้อ เอาอีกรอบ บินไป เย่รอดแล้ว โอเค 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 อีกรอบ อีกรอบ โดนไปเต็มๆ แต่ก็รอดนะครับ ไป ยก โอเค โอเค กระโดด โอเค รอดนะโอ้โห ตรงนี้ด่านนี้ยากอยู่ ผมจำได้เลยนะ โอเค รอดแล้ว โอเค โอเค กระโดด กระโดด ตรงนี้ โอ้ มีดอีโต้ บินไป อู้ โอเค รอดไปนะเพื่อนๆ ตรงนี้ อยู่ตรง โอ้โห โอเค กระโดดปึ้ง อู้ ผมน่าจะกระโดด ผมไม่ได้กดปุ่มกระโดด โอเค รอดแล้วนะเพื่อน ตรงนี้ผ่ากลางไปเลยล่ะกัน ตรงนี้ก็กระโดดไป โอเค แล้วก็ ขอให้ถึง เฉย นะเพื่อนๆ โอ เคผม level up เฉย โอเค ไปต่อนะเพื่อนตรงนี้อย่างยาก ตรง โอเค รอดไปนะ นี่ผมข้ามไปเลยกระโดด มี ตรงสีแดงมากันเขาเรียกว่า เพื่อนๆมาคืออะไร โอเค ไปต่อแล้วกัน ตรงนี้ชิวๆแหละหนาโอเค โอ้โห โอเคโอ้ใจเย็น โอเคตรงนี้ไอ้ต้องค่อยๆหนา ยังไงล่ะเพื่อนๆค่อยๆตรงนี้นิดเดียว โอเคผมกระโดดไปเลยละ ผมพูดอะไรอยู่เนี่ย โอเคไปต่อแล้วกัน ได้แล้ว เออ เอ้ย เอ้ย มาต่อ วัด อยู่ดีๆก็ตก โอเค โอ้ ต้องกระโดดยังไงครับเนี่ย ผมรอ โอเค ได้แล้วครับเย่ กระโดด รอดอีกครั้ง โอเค เมื่อกี้ผมเกือบโดนแล้ว โอเค 157โอ้เมื่อกี้เกือบตายนะครับ โอเค โอ้ยมันเกือบถึง โอเค โอเค เย้ เย้ โอเค เย้ 66เร็ว ยิงไป ชึบ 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 เมื่อกี้ผมเล่นมา โอ้โห นานอยู่นะ อันนี้เป็นแผ่นที่ตก วี วี โดด แล้วก็บิน โอเค ไปได้แบบง่ายได้ และ มั้ง โอ้ โอเค เกือบ ได้แล้ว ไป โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เอาใหม่นะเพื่อนๆ รอดแล้ว จะ โอ้ เกือบ โอเค รอดแล้ว เส้นชัยอยู่ข้างหน้า โอ้ ว้าว เป็นไปได้ เอาไม้นะครัช โอเค เยี่ยมมากเลย คนนั้นให้ได้ คนที่เขา บินไปเลยน่ะนะ อึ๊บ นิดเดียว เหลืออีก 5 ด่าน ก็จะจบแล้วนะ โอเค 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 เย้ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอเค เย้ ก็จบแล้วนะครับ โอเค ก็ฝากกด like กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย